สวัสดีครับทุกท่านครับ เดินทางที่ รถไฟใต้ดิน สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะครับเช้าวันนี้เพื่อที่จะ ไปร่วมประชุมเวลา 10:30 น.ของวันที่ 18 ธันวาคม 2562 ครับ กำลังเดินทางไป ให้ท่านเห็นบรรยากาศของ การรีบเร่ง นะฮะของ ผู้คนนะครับที่ กำลัง ขึ้นบนลิฟต์นะครับเพื่อที่จะไปต่อรถนะฮะที่ ด้านบนนะครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้า 8 โมงกว่าๆนะฮะซึ่ง ทุกวันผมจะพูดคุยกับท่านที่ สถานี ครับเดินไปกับผมนะครับในช่องทางออก ทางด้าน ศูนย์วัฒนธรรม ก็เป็น อีกเช้าหนึ่งที่ เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับที่เราจะได้เดินทาง เพื่อที่จะได้ ล่นระยะเวลาหรือว่าประหยัดค่าใช้จ่าย จะว่าไปแล้วระบบ ขนส่งมวลชนของประเทศไทยก็ ค่อนข้างที่จะก้าวหน้าไป มากนะครับ โดยเฉพาะเร็วๆนี้ก็จะมี การเปิดศูนย์กลางการเดินทาง ที่ บางซื่อนะครับเป็น จังชั่นใหญ่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เวลานี้ก็คือ สถานี รถไฟฟ้าใต้ดิน ศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็พอออกมาก็ เป็น ถนนรัชดานะครับ รถก็ไม่ค่อยมากนะครับ ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่ให้ท่านดูบรรยากาศของกรุงเทพมหานครที่ ผู้คนเดินทางเพื่อที่จะรีบเร่งไปทำงาน เดี๋ยวใน โอกาสต่อไป จะ นำเสนอ ทุกท่านต่อแล้วกันนะครับช่วงนี้ลาทุกท่านไปตรงนี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ